อ่ะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องบ้านธาโร่แหล่งรวมคำพยากรณ์จากศาสตร์ของไพ่ธาโร่วันนี้นะครับเรามาพบกันใน Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีกุมภ์ถึงเป็นเช่นนี้ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมอากูพัชรวิทย์เดอะทาโร่ผมมาพร้อมไพ่ชุด Bossa tarot นะครับที่เราใช้อ่านเรื่องราวความรักของแต่ละราศีกัน อันนี้เรามาในราศีกุมภ์ในรอบเดือนนี้คือวันที่ สิบห้า มีนาถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราจะมาดูความรักของชาวราศีกุมภ์กันว่าเป็นยังไงกันบ้าง เหตุใดความรักถึงเป็นเช่นนี้ แต่ที่วางอยู่ข้างหน้านี้คือ Tarot for Zodiac ที่เราเล่าเรื่องราวชีวิตของชาวราศีกุมไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้นะครับ แต่ณตอนนี้เรามาดูเรื่องความรักครับ ผมขออนุญาต Pick a card ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักของชาวราศีกุมภ์นะครับ ได้ไพ่เป็น Page of Pole Page of Pole จริงๆแล้วมันคือเด็กถือไม้นะครับทำอะไรก็ตามตามใจแบบเด็กๆครับณช่วงเวลานี้นะครับ คนราศีกุมภ์นะ เคยอาจจะทำอะไรพลาด อยากจะจัดการหลายๆอย่างให้มันในทางที่ดี อยากให้ชีวิตความรักไปอยู่ในจุดที่ดี จากความที่เคยพลาดพลั้งจากการที่เคย เขาเรียกหลุดใช่ไหมมันไม่ได้ผิดมากมายเหมือนกับการหลุดแต่มันเป็น Page of Pole กลับหัวณช่วงนั้นมันมีความสุขไหมอยากมีความสุขเล็กๆน้อยๆแบบง่ายๆครับ อยากเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆแบบง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย อยากแค่มีกิจกรรมร่วมกัน อยากแค่ได้อยู่ด้วยกัน อยากเห็นความรัก อยากเห็นรอยยิ้มณช่วงเวลานี้นะครับ คนราศีกุมภ์มีโอกาสนะครับ ใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคนรัก มีกิจกรรมกิจการร่วมกับคนรักทำงานร่วมกันออกกิจกรรมร่วมกัน มีการออกทริป มีการออกไปใช้ชีวิตร่วมกัน ท่านถามว่าอาจจะตัวติด อยากจะติดกับคนรักอยู่ พอควร เลยนะ แต่ถามว่า คนรักเนี่ย คนรักเนี่ย ความรักเนี่ยของคนราศีกุมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไหมเพราะอยากสรรสร้างความรักให้มันดีครับ เขาอยากสรรสร้างเรื่องราวความรักให้มันดี ให้มันไปในทิศทางที่มันดี ทิศทางที่มันเหมาะ ทิศทางที่มันต้อง แต่บางครั้งบางที มันมันลืมนึกถึงกันไปว่า เขา หรือคนรัก มันอยู่ในมุมไหน กันได้บ้าง เขาและคนรัก มันอยู่ในจุดไหนกันได้บ้าง อันเนี้ยเป็นมุมมุมหนึ่งซึ่ง มันไม่ได้แย่ แต่มันคิดแค่ด้านตัวเขาเองเขาคิดว่ามันดีครับเขาจัดการให้แต่เขาลืมนึกถามไปว่าคนรักอยากได้อย่างนี้หรือเปล่าเขามองแค่มันเหมาะสมเหมาะต้องกับความรักของเขาแต่ก็ลืมถามคู่กรณีว่าคู่กรณีเนี่ยรักในแบบหรือเปล่าเขาเลยรักในแบบที่เป็นของเขาปัญหามีไหมปัญหามันมีที่ว่าการแสดงออกการกระทำมันอาจจะเกิดความไม่เข้าใจอาจจะเกิดการผิดใจกันเล็กๆน้อยๆได้ นะครับคราวนี้เรามาดูสถานการณ์ความรักของคนมีคู่ และคนโสดกันเริ่มจากคนมีคู่ก่อนเลยครับคนมีคู่นะครับไพ่ Bossa tarot ต่อออกมาเป็นหมายเลขสิบ สี่ สิบห้า สี่และเขียนว่าใบยามุกณช่วงเวลานี้เออจริงๆเลย เออ ต้องบอกคำนี้นะ ความรักมันมัน มันมันมันมีการติเตียนได้ไหมเขาอยากจะปรับให้มันดีขึ้น เขาถามว่าเขาทำพลาดไหมเขาทำผิดเขาทำหลุดไหมต้องบอกเขามีการทำพลาดทำผิดทำหลุด นะครับเขาอยากจะปรับปรุงให้มันดีมากขึ้นเขาอยากจัดการให้มันดีมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับเกณฑ์บอกแล้วมันมีกิจกรรมกิจการไปร่วมกันการออกเดินทางไปร่วมกันการมีอะไรร่วมร่วมกันแต่หนึ่งอย่างที่ระมัดระวังหนึ่งอย่างเลยนะเขาบอกว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการทำอะไรให้กันเนี่ยบางทีบางคนอาจจะทำท่าแปลกๆอาจจะมีเรื่องรู้สึกว่ามีทัศนคติ ตรงกันข้ามคุณมองด้านคุณเขามองด้านเขาสถานการณ์ความรักคุณมองแค่ด้านคุณเองด้านเดียวแล้วคุณก็มองว่ามันไม่ดีคุณเลยอยากปรับปรุงให้มันดีมากขึ้นแต่คนรักของคุณนะเขาก็กลับไม่ได้กลับนะต้องการณเวลาเนี้ยมันกลายเป็นความต้องการตรงกันข้ามกันโดยสม่ำเสมอถูกปะถ้าพูดถึงว่าความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไหมกับไพ่หมายเลขสิบห้าและเขียนคำว่าอบายมุขเนี่ย คือคุณวางในความที่มองแค่ด้านคุณเองอย่างเดียวคุณมองแต่ใจตัวคุณเองคุณมองแค่ว่าคุณมีความสุขอย่างเดียวลงไปละ แต่คุณอยากให้คนรักคุณเนี่ย มีความสุขแบบที่คุณต้องการมั่ง พูดคุยกันเยอะๆครับ พูดคุยกันเยอะๆสื่อสารกันเยอะๆต้องบอกคำนี้พูดคุยและสื่อสารกันเยอะๆเรื่องราวความรัก มันก็จะลดลง ความเข้าใจว่าความว่าผิดพลาดของตัวของคุณเองเนี่ย มันมีความผิดพลาดอยู่ มันเคยพลั้งเผลอไปมันเคยอาจจะทำอะไรพลาดหรืออาจจะพูดอะไรโดยไม่ใส่ใจณช่วงเวลาเนี้ย อารมณ์คุณเกิดขึ้นง่ายเพราะคุณพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นแต่ฝั่งตรงข้ามมาดูเหมือนว่าตามไม่ทันสนองไม่ถูกแล้วบางครั้งบางทีคุณอาจจะต้องช้าอาจจะต้องบอกกล่าวก่อนเซอร์ไพรส์ใช่ไหมอย่าใช้เลยมีกิจกรรมร่วมกันกิจการร่วมกันการออกไปนู่นนี่นั่นใช้ชีวิตร่วมกันจะเป็นจุดที่ดีนะครับในช่วงนี้อากาศร้อนอย่าอารมณ์ร้อนตามอากาศเลยจะเป็นเรื่องดีมีก็ตาม พูดคุยคำหวานชวนกันกินข้าวชวนมาเจอเจอญาติผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องดี นะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องที่ดี ในความรักของคนราศีกุมภ์ต้องบอกหนึ่งมันมีอะไรใหม่ๆครับการทำอะไรเนี่ยกิจกรรมร่วมรักษาอารมณ์ดูแลนะครับอย่าบอกว่า เฮ้ยไม่ได้จะต้องชนะเอาชนะให้ได้ดูนี่นั่นข้ามข้ามมั่งก็ได้ให้อภัยกันมั่งก็ได้สิ่งที่เจอเจอมันเป็นเรื่องใหม่ๆอย่ายึดติดแค่สิ่งเดิมๆแต่ถามเขาด้วยอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นะครับละเว้นตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองให้มันสูงขึ้นมันจะเป็นเรื่องดีการมีกิจกรรมร่วมกันการออกไปเดินทางร่วมกันอาจจะดูไม่สะดวกโยธินอาจจะไม่สะดวกสบายอะไรเท่าไหร่นะแต่ มันยังดีกว่าที่เดินทางไปเพียงคนเดียว เรื่องราวเก่าๆไพ่บางสำรับเขาบอกว่าให้ทิ้งไว้เบื้องหลังมองแต่การข้างหน้านะครับงั้นความผิดเก่าๆก็อย่าเอามาถือสาแก่ใจสิ่งที่ทำดีจงประคองรักษาไว้และเดินไปทำแต่ดีต่อไปและมันจะเป็นเรื่องที่โอเคแต่เรื่องที่ไม่ดีล่ะ มันมีเรื่องอะไรการเก็บทุกอย่างมาคิดครับการเก็บทุกอย่างมาเป็นแต่ใจการมองแค่ใจตัวเองอยากทำตามที่ตัวเองคิดว่าตัวเองมีความสุข จนลืมนึกไปว่าคนรอบข้างเขามีความสุขกับคุณด้วยหรือเปล่า งั้นคนราศีกุมในรอบเดือนนี้ผมไม่ได้บอกคุณทำไม่ดีนะ ผมแค่บอกว่าทำอะไรนึกถึงใจเขาใจเรามั่ง นึกถึงใจเขาใจเราเยอะๆณช่วงเวลานี้คุณอาจจะหงุดหงิดได้ง่าย คุณอาจจะมีเรื่องรู้สึกว่าคุณมีความเครียด ในเดือนนี้คุณมีความเครียดมีความหงุดหงิดงั้นการพูดคุยเลยก็ตามต้องบอกว่า พยายาม พูดคุย โดยใช้คำหวานก่อนคำเพราะพริ้งก่อนอย่ามากู้กระโชกโคกฮากไม่เอา พูดให้เพราะเพราะ นะครับถึงแม้จะมีเรื่องรุนแรงมันก็ยังดูฟังสนอหูมันจะไม่ร้ายไปในแบบนั้นพูดให้ช้าเพื่อคุณจะได้ตรองว่าสิ่งที่คุณพูดอ่ะมันถูกหรือมันผิดหรือพูดแค่ความสะใจ งั้นพูดให้มันช้าหนึ่งอย่ามองว่าด้านตัวเองคือด้านสำคัญมองด้วยว่าด้านของคนรักก็เป็นด้านที่สำคัญเช็คเช่นเดียวกันเพราะเราพูดถึงเรื่องความรัก งั้นถ้าคุณอยากให้รักในทางที่ดีคุณจงพูดคุยกันในทางที่ดีการสื่อสารพูดคุยอย่างชัดเจนครับอย่าพูดไปให้เขาคิดเอาเองพูดไปแล้วแนะนำแก้ไขเขาไม่เข้าใจตอบคำถามเขาไม่เข้าใจเขาด้วยนะครับและความสัมพันธ์คุณจะไปในทางที่ดีมากขึ้นคราวนี้เรามาดูความรักของคนโสดครับ ความรักของคนโสดในช่วงเวลานี้นะครับได้ไพ่เป็นคลังปัญญาแล้วเป็นคลังปัญญากับหัวผมก็ต้องบอกคำนี้ว่าคนโสด มีโอกาสได้เรียนรู้อะไร มากขึ้นจากจุดที่ตัวเองเคยอยู่ จากจุดที่ตัวเองเคยเป็น จากจุดที่ตัวเองยืนอยู่ณปัจจุบัน ช่วงเวลานี้คุณคุยกับใครก็ตาม คุณเอาเข้ามา เพื่อคุยอ่ะ ต่อคำนี้คุณเอาเข้ามาเพื่อ เพื่อที่จะเป็นคนคุย นะ คุณเอาเข้ามาเพื่อที่จะ เอาไว้ศึกษา เอาไว้พูดคุยกัน งั้นถ้าถามผมผมก็บอกว่า เออ ในในเรื่องหนึ่งตอนนี้เนาะ อืม ศึกษาเรียนรู้เยอะๆ อย่าเพิ่งไปตกลง อย่าเพิ่งไปอะไรกับใครณช่วงเวลานี้ นะครับเพราะว่าในจุดหนึ่ง ผมมองเห็นว่า ถ้าคุณตกลงเร็ว ปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะมี ศึกษาเรียนรู้กับพูดคุยกับผู้คน เยอะแยะมากมายเพื่อเรียนรู้กันอย่างมากๆต้องบอกคำนี้นะครับ ถามทำไมถึงพูดคำว่าต้องเรียนรู้กันมากๆต้องศึกษากันเยอะๆต้องพูดคุยกันเยอะๆเพราะว่า ในช่วงวันนี้ฐานะคุณคือโสดใช่ไหม คุณมีโอกาสได้เจอเจอผู้คนคุณเข้าไปโดยเป็นมือที่สองมือที่สามโดยที่คุณไม่รู้ตัว เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ต้องระมัดระวัง มากๆเลย ความรักจะบอกว่า อยากให้ ความรักของตัวเองมีความรักที่ดีเหมือนคนอื่นเขามั่ง ก็ก็ต้องใจเย็นๆ ก็ต้องค่อยๆหาก็ต้องค่อยๆมองนะครับยังยังจะเร่งมากไม่ได้ เนาะ ยังจะเร่งมากไม่ได้ เพราะว่าการอยากจะเร่งอะไรก็ตาม ในสถานการณ์ความรักของคุณณตอนนี้นะ ยังไม่เหมาะสม ศึกษาเยอะๆพูดคุยเยอะๆเรียนรู้เยอะๆมันจะช่วยให้ความรักของคุณไปในทางที่ดีมากขึ้นคราวนี้มาดูเรื่องเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีในความรักของคนโสด แอบเขาบอกแล้วไงว่ามีความลังเลสงสัยครับอย่าเพิ่งมองว่าตัวเอง รู้ละ เรียนละได้ละ พยายามสร้างความลังเลสงสัยให้ตัวเองไว้เยอะๆพยายามสร้างความลังเลสงสัยในความสัมพันธ์ไว้เยอะๆถามเยอะพูดเยอะ คุยเยอะๆมันจะช่วยให้ เอ่อเขาเรียกว่าไงดี ความรัก ที่มี ความรักที่มี มัน มันได้เรียนรู้กันมากขึ้นอ่ะและช่วงเวลานี้ถ้าถามว่าตัวเลือกที่คุณใช่สเปคที่คุณชอบผมบอกเลยนะมีเกณฑ์ที่จะเจอ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่มีเจ้าของหรือมีความรักที่มาซ้ำซ้อนถามว่าอันดับแรกก่อนตัวของคนราศีกุมที่เป็นคนโสดนะช่วงนี้มีเสน่ห์บางมุมนะ พอใครมาได้มาพูดคุยใครได้เข้ามาอยู่ใกล้ใครได้เจอไม่ได้เจอเจอ ได้พูดคุยได้เข้ามาอยู่ใกล้ ในวงใกล้ๆกันเนี่ย จะติดกับเสน่ห์ของคนราศีกุมที่เป็นคนโสด เขาบอกคำนี้เพราะมันดูสดใสไงดูอะไรที่เป็นตัวของตัวเอง แต่ถามว่าตัวคุณเองก็ไปเจอคนที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบเจอสุดที่คุณที่สเปคนี่คือฉันใช่ แต่ไอ้สิ่งที่มีความลังเลสงสัยคือผมกังวลใจว่าถ้าคุณคิดว่าคุณชอบ ผมบอกคุณจงคิดว่ามันเป็นตำราเลยครับอ่านเยอะๆอย่าคิดว่ารู้แล้วฉันเก่าแล้วฉันผ่านมาเยอะแล้วฉันนู่นนี่นั่นบอกว่าคนราศีกุมหลายๆคนอยากออกอยากจะออกจากคำว่าโสดอยากจะมีคู่มีจับมือเดินควงจับมือเดินคุยแต่ไพ่สองตัวนี้มันบ่งบอกหนึ่งอย่างว่าไพ่ทั้งสองคนมีคู่ไม่มีคู่เลยนะคุณเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดแล้วยังไงคุณอย่ามองแค่ด้านชีวิตของตัวคุณเองคุณมองด้านชีวิตเขาเยอะๆศึกษาเขาเยอะๆถามเขาเยอะๆถ่ายทอดด้านตัวเองให้เขารู้แล้วก็ศึกษาเขาเยอะๆเรียนรู้เขาเยอะๆเพราะว่าถ้าคุณศึกษาเยอะคุณเรียนรู้เยอะคุณจะเจอคนที่ใช่มากกว่าคนที่ไม่ใช่ แต่ถามว่ามันมีอีกมุมนึงที่ผมเห็นคือคนที่ใช่มาในเวลาที่ผิด จุดตรงนี้คือจุด ที่น่ากังวลใจสำหรับคนโสดราศีกุมเพราะว่าคนที่ใช่ที่มาในเวลาที่ผิดแสดงว่ามันเกิดการซ้ำซ้อนถูกปะ ตกลงกับคนหนึ่งไปแล้ว แล้วเจออีกคนหนึ่งมา ตัดสินใจไม่ถูกคนนี้ก็ดีถูกใจแต่อันนี้ใช่กว่า อันนี้มองแค่ด้านคนราศีกุมด้านเดียวนะ คุณผิดไหม ไม่ผิดหรอกคุณมีสิทธิ์เลือก แต่อย่าทำผิดในการที่ว่าปล่อยมันไหลเวียนไปถ้าไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ แต่ผมก็ไม่ได้บอกให้คุณกล้าเสี่ยงคุณก็แค่เรียนรู้ไอ้คนที่คุณเลือกไปก่อนแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเขาบอกคนเจ้าชู้คือคบคนหลายๆคนแต่ผมบอกคนเจ้าชู้จริงคือคบครั้งละหลายๆคน คนที่คบคนหลายๆคนแต่คบทีครั้งละคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้ มันไม่ต้องกังวลคำว่าเพราะว่าคุณเจ้าชู้กังวลว่าคุณจงเป็นมือที่สามหรือเป็นเมียน้อยใครเป็นผัวน้อยใครนี่น่ากังวลมากกว่า คำว่ากิ๊กคือชู้สำหรับหมอดูนะครับไม่ได้กิ๊กแล้วพูดถึงว่าเป็นเรื่องที่สนุกสนานนะไม่ไม่ใช่นะ คราวนี้เรามาดูเรื่องลายครับของคนโสด แอบ ดี การคิดไปเอง การอะไรไปเอง การ ดำเนินการตามความคิดของตัวเอง เป็นเรื่องที่ผิดหมดเลย งั้นก็ถามว่า ในจุดหนึ่งนะ ในจุดหนึ่งนะ ต้องบอกอย่างนี้ว่า คนราศีกุม นะครับ คนราศีกุม อย่าเพิ่งรักใครไปก่อนรักตัวเองให้มาก รักความความถูกต้องอย่ารักความที่ว่ารักแค่ความรู้สึกของตัวเอง บอกงี้ รักความถูกต้องอย่าแค่รักแค่ความ รู้สึกของตัวเอง รักความถูกต้องให้เยอะๆรักความถูกต้องให้มากๆมันจะเป็นจุดจุดหนึ่งเลยที่จะทำให้คนราศีกุมเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคและผ่านพ้นปัญหาตอนนี้ไปได้ นี่คือจุดหนึ่งที่ผมเห็นเลยนะ งั้นถามว่า เออ ราศีกุมภ์ครับ คุณที่เป็นคนโสดอยากให้ความรักคุณดี คุณจงเรียนรู้กับมันเยอะๆ คุณจงอยู่กับมันมากๆ คุณจงศึกษากับมันแบบให้ละเอียดแบบ ละเอียดเลยอะ แล้วมันจะเป็นเรื่องที่ดีทันที แนะอย่างนี้ แนะอย่างนี้ แนะง่ายๆ ไม่แนะยากๆ คุยเยอะๆ คุยมากๆ แค่นั้นพอละ เนาะ คุยเยอะๆ คุยมากๆ แล้วมันจะช่วยให้คุณเนี่ย กับคนรักเนี่ย กับความรักเนี่ย ไปในทางที่ดีมากขึ้น นะ เอ่อก็ครบแล้วนะครับสำหรับ Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีกุมภ์ ถึงเป็นเช่นนี้ กับทางช่องบ้านธาโร่ถ้าใครเข้ามารับชมช่องบ้านธาโร่แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ในคลิปที่คุณเข้ามารับชมเนอะเมื่อคุณกดไลค์แล้วคุณอยากแชร์ไปในช่องทางของต่างของคุณให้คนรอบข้างคุณได้รับรู้หรือว่าเก็บไว้เพื่อคุณได้ดู follow อีกทีก็สามารถแชร์ไปตามช่องทางต่างๆของคุณได้มาบอกเรานิดนึงเราได้ตามไปกดขอบคุณหรือกดไลค์กดหัวใจให้นะครับถ้าคิดว่าคุณชื่นชมชื่นชอบช่องบ้านธาโร่ครับสามารถกดติดตามกด subscribe ช่องบ้านธาโร่ได้ เมื่อกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อรับการแจ้งเตือนมาบ้านธาโร่อัพคลิปต่างๆถ้าครบแล้วในทั้งซีรีส์ของ Tarot for Zodiac นะครับแล้วก็ Pick a Card Why is Love ราศีกุมเป็นราศีสุดท้ายก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอโทษจริงๆในเดือนนี้ที่มันช้ามากๆเราก็พยายามทำนำเสนอให้มันดีที่สุดให้มันเร็วที่สุดเดือนหน้าจะปรับปรุงใหม่ครับให้มันนำเสนอก่อนกาลยืนยันคำนี้สัญญาว่าจะมาก่อนกาลและมีไลฟ์สดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้ นะถ้าใครหลายๆคนครับสนใจในการอ่านไพ่อ่านไพ่ออนไลน์ดูไพ่ออนไลน์นะครับดูดวงการทางออนไลน์ผ่านทางโทรศัพท์ผ่านทางพิมพ์แชทหรือพิมพ์ไลน์สามารถโทรนัดหมายครับสามารถสอบถามเวลาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สี่ หก เก้า ห้า สาม เรามาอ่านไพ่ออนไลน์กันเราดูไพ่ออนไลน์กันนะครับดำเนินการตามขั้นตอนครับเพื่อยืนยันสิทธิ์สอบถามเวลาแล้วยืนยันตามขั้นตอนแล้วแล้วเรามาเจอกันตามเวลาที่นัดนะครับหรือใครหลายๆคนสนใจอยากไปที่บ้านธาโร่ที่บางรักพลาซ่าเชิญได้เลยครับบางรักพลาซ่าเราเปิดตั้งแต่สี่โมงปิดสามทุ่มครึ่งนะครับโทรนัดหมายที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม สอง นะครับตอนนี้จะเปิดและจะปิดวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับเปิดอีกทีวันที่ สิบเจ็ด จะเจอรูปลักษณ์ใหม่ที่แบบตกแต่งให้มันดูดีขึ้นอีกนิดนึงกับบรรยากาศที่มันดูเก่าไปละ สองสาม ปีแล้วไม่ได้เปลี่ยนภาพไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับก็จะเจอกันในตรงนั้นนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ